สิบปีผ่านไปกลายเป็นเจ้าสัวโรงงานน้ำดื่ม ภาพล่าสุด อานัส ฬาพานิช หายหน้าไปเป็นเถ้าแก่น้ำดื่ม เรียกได้ว่าโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานเป็นสิบๆปี สำหรับอดีตพระเอกแถวหน้าจากช่องมากสี หนุ่มอานัส ฬาพานิช ดารานักแสดงมากความสามารถ เจ้าของใบหน้าอันหล่อเหลาคมเข้ม เขาก็ได้ฝากผลงานการแสดงละครไว้มากมายหลายเรื่อง ปัจจุบัน อานัส ฬาพานิชเป็นนักแสดงอิสระไม่ได้อยู่ภายใต้ของสังกัดใดๆ โดยก่อนหน้านี้ อานัส ฬาพานิชก็เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตในวงการบันเทิง และอัปเดตเรื่องราวส่วนตัวไว้ว่า สำหรับงานในวงการบันเทิง เรื่องการแสดงตอนนี้ก็ยังทำงานกับสังกัดเดิมอยู่ครับ แต่ตอนนี้ยังขอเป็นอิสระดีกว่าครับ ยังไม่ได้ปักหลักอยู่สังกัดใดสังกัดหนึ่ง ก็สามารถเล่นได้กับทุกช่อง เป็นนักแสดงอิสระมาได้ประมาณ แปด ปีแล้วครับ แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ งานละครก็พูดตรงๆว่าเราอายุเยอะแล้ว อาจจะไม่ได้มีเยอะเหมือนเมื่อก่อน เพราะอย่างที่บอกงานแสดงก็เป็นไปตามวัยตามช่วงเวลา น้องๆรุ่นใหม่ก็เข้ามาเยอะแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับ อีกอย่างเราไม่ได้ยึดติดกับบทที่ได้รับ ในเมื่อยังมีโอกาสก็รับหมดครับ แต่อาจจะจำกัดการรับงาน เพราะอีกหนึ่งคือเราทำกิจการส่วนตัว ในอนาคตอาจจะได้เป็นพ่อเป็นอะไรไปผมก็โอเคครับ อีกทั้งปัจจุบัน อานัส ฬาพานิชยังผันตัวไปเป็นเจ้าของกิจการอีกด้วย เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานครับ ผมว่าผมก็เริ่มช้าไปหน่อย ผมทำร่วมกับรุ่นน้องที่รู้จักกัน ตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้อยู่ ค่อยเป็นค่อยไป ระหว่างการทำทุกอย่างก็เจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไปตามทางของมัน เราก็ต้องเรียนรู้ไป ก็ยังโชคดีที่น้ำดื่มเป็นเหมือนปัจจัยสี่ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการดำเนินชีวิตอยู่แล้ว ก็ยังถือว่าทรงตัวได้ดีในระดับหนึ่ง ในอนาคตก็จะมีขยายไปตามจังหวัดต่างๆบ้าง ส่วนเรื่องความรัก หนุ่มอานัส ฬาพานิชเผยว่า ก็ยังคงเรื่อยๆครับ ความรักยังไม่โฟกัสเลยครับ ไม่รู้จะได้แต่งงานหรือเปล่า ก็เลยใช้ชีวิตไปก่อน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก็มีคนคุยๆแหละครับ เพราะก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่าง ผมเป็นคนรักอิสระด้วย กับคนที่คุยก็คุยมาได้สักพักหนึ่งครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แต่เขาเข้าใจครับ ผมมีความคิดที่ว่าถ้าอายุเลย สี่สิบห้า ก็คงไม่แต่งแล้ว แต่ผมเองก็ทำงานเป็นหลัก แฟนที่เราคิดจะแต่งงานน่ะ ยังไม่มี มีแค่คนคุยธรรมดาครับ ยังต้องขอเวลาลุยเรื่องงาน และความมั่นคงให้ตัวเองก่อน